ตัวนี้ต้นอะไรครับ ใช่ต้นมะค่าไหม มาดูใบมันก็ ผมว่าใช่นะ เดี๋ยวดูอีกต้น เอามี3ต้น ขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้ปลูก คือต้นไม้ป่าก็ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็ช่วย บอกด้วยนะครับ ใบลักษณะใบเป็นแบบนี้ครับ ลำต้นก็ มาขึ้นแซมอยู่ตรงสวนตาล นี่ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามันเป็นต้นอะไร นะครับ นี่ก็เลยหัวแล้ว อยู่ติดป่าครับ นี่ฮะ ติดป่า ก็ไม่ในนี้ ในป่านี้ก็ไม่มีต้นแบบนี้นะ หรือว่าผมไม่เห็นก็ไม่รู้ นี่ครับ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้ ครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับ